ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มี
ประวัติส่วนตัว คุณครูสุวรรณา รัตนสีหา เกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดคอพนัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 อายุราชการ 40 ปี ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2516 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนไทยรุ่งเรืองวิทยา พุทธศักราช 2519 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านท่ามะกา พุทธศักราช 2522 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม พุทธศักราช 2524 สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากวิทยาลัยครูกาญจนบุรี พุทธศักราช 2534 สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนบ้านหนองกวาง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนวัดคร้อพนัน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตากตำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตาตึงตราบนิรันดร์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้